เอ็น STudio Channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาชมเป็นไมค์ลอยนะครับผม ของ Micro tech MT 333D นะครับตอง 3D นะครับผมตัวนี้มีเข้ามาใหม่ 1 ชุดนะครับสำหรับไมค์ลอย เผื่อมีน้าๆท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับผม สภาพใหม่มากครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกล่อง rack นะครับผมกล่องเก็บสวยๆเลยนะครับนี่เลย Micro tech MT 333D นะครับสภาพสวย 90% ขึ้นไปนะครับการใช้งานน้อยมากครับผมสำหรับไมค์ลอยชุดนี้ นะครับ สภาพนะครับผมพาชมสภาพของตัวไมค์ลอยนะครับ นะ ริ้วรอยแทบไม่มีนะครับผมสวยงามมากสติกเกอร์อยู่ครบนะครับนี่ตัวลูกไมค์นะฮะดูสภาพลูกไมค์นะครับผม Micro tech MT 33D นี้สวยมากนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นานาท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับผมมีเข้ามา1ชุดนะครับ มีชุดย้ายเสาสัญญาณมาด้านหน้านะครับผมสวยงามมากนะครับสภาพ นี่นะฮะสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับผม สติกเกอร์ยังอยู่นะครับผม นี่ใหม่มากนะครับ นี่ด้านหลังของตัวเครื่องประมาณนี้นะครับสำหรับไมค์ลอย สวยงามนะครับผม Micro tech MT 333D นะครับครับผมสำหรับไมค์ลอยชุดนี้นะครับผมก็เปิดราคาไว้เพียง 1,900 บาทนะครับผมราคานี้พี่ๆนาๆท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับสภาพใหม่เลยนะครับผม สภาพใหม่กิ๊บเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่อง rack นะครับ Micro tech MT 33D สวยๆนะครับพร้อมชุดย้ายเสามาด้านหน้านะครับ สภาพ ตัวใหม่นะครับผม ใหม่มากนะครับเดี๋ยวลอง test เสียงให้กับพี่ๆนะได้รับชมรับฟังกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลองฟังดูน้ำเสียงนะครับผม สำหรับ Micro tech MT ตอง 3D นะครับ ไมค์ที่1นะครับผม
เช็คทดสอบ เลหนึ่งสอง เช็คเช็คทดสอบทดสอบ เลหนึ่งสองสามสี่ เช็ค two ทดสอบทดสอบเลหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็คทดสอบ
โอ้ดูเสียงดีมากครับผม นะครับ นี่ลองไมค์ที่2กันบ้างครับ ตก ตัวนี้ เปิดไมค์เรียบร้อยนะครับ
เลเช็คเช็ค ทดสอบเลหนึ่งสองสามสี่ เช็คทดสอบเลหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็ค two เช็คทดสอบทดสอบเลหนึ่งสองสามสี่ เช็คเช็คหนึ่งเช็ค two ทดสอบทดสอบ
ก็ใช้งานได้ครับผมใช้งานได้ปกติเสียงดีด้วย นะครับนานาท่านใดสนใจไมค์ลอยไปใช้งานนะครับผมชุดนี้ เปิดราคาไว้ที่ 1,900 บาทนะครับผมสำหรับ Micro tech MT ตอง 3D 333D นะครับ สวยนะครับผมอ่ะนาท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมมีเข้ามาใหม่ 1 ชุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอ็น STudio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269 สวัสดีครับ